สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่สวนตาทายายเอ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ผมปลูกต้นอะบิว สายพันธุ์ไต้หวันไว้2ต้น 2ต้นนี้ก็อายุ 1 ปี 10 เดือนแล้วครับ มีหลายท่าน ถามผมว่าอยากเห็น ผลของ ต้นอะบิวว่ามันมีลักษณะอย่างไหน ซึ่งต้นอะบิวที่ผมปลูกไว้เนี่ย มีต้นหนึ่งที่ติดผลแล้ว ส่วนอีกต้นหนึ่ง คือต้นนู้นนะครับ ยังไม่ติดผล แต่ผมได้รูดใบเขาไว้แล้ว แล้วก็โรยเกลือแถวแถวโคนต้นด้วย รอดูว่าเขาจะติดผลหรือไม่ ต้นนี้เป็นต้นที่ติดผลแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าผลของไอบิวจะมีลักษณะอย่างไร นี่แหละครับ ผลของเอบิว แต่ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ถ้าหากเขาสุกเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะกลายเป็นสีเหลือง เขาถึงเรียกว่าผลไม้ทองคำ ตรงนี้ก็มีอีกลูกหนึ่งครับ ตรงนี้ก็มีอีกลูกหนึ่งครับ เอบิวลูกนี้ จะร้อยเขาโตอีกหน่อยหนึ่ง แล้วผมก็จะห่อเขาครับ นี่แหละครับ ผลเอบิวของผม สวัสดีครับ